ขาคำค่ะ จ้ะ ขาเหลืองๆ เขียดโม่จ้าเพื่อนๆ เขียดโม่จ้า เห็นบ่จ้านี่ อึ๊บ จ้า จ้า นั่งคอกมัก นี่ เจออีกแล้วหนึ่งตัว จ้า เจออีกแล้วจ้า ตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องแม่น้องเกรซ channel นะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ มาก้านเขียดน้อยนะคะเนาะ นี่ก็ฮ้อนอบอ้าวอีกแล้วจ้า อากาศก็ได้ ไปลุ้นไปชมนำกันนะจ้าเนาะ ว่าสิหมานบ่ ไปกันเลยจ้า จ้า เขียดน้อย เขียดน้อย ลุ้นมาชมนำกันยาวๆ นะคะเพื่อนๆ จ้า เห็นอีกแล้วหนึ่งตัว จ้า นั่งคอกมักแคกแมกอยู่ โอ้ย เขียดน้อย เขียดน้อย มื้อนี้ก็ร่วมเดินทางกับพ่อบ้านคือเก่าจ้า ก็พ่อบ้านก็ไปก้านทางนั้นเนาะค่ะเนาะ ไปคนละทางกันจ้ะเนาะ นี่เจออีกแล้วเพื่อนๆ จ้า นั่งคอกมัก นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว หลุดมือแล้วจ้า ไปแล้ว เก็บเองแล้วจ้า กะสิยากๆ แน่เนาะจ้ะเนาะ ก็ไปลุ้นไปชมกันยาวๆ เด้อจ้ะเด้อ ว่าสิได้หมานบ่นะคะเนาะ สำหรับค่ำคืนนี้จ้า เจออีกแล้วหนึ่งตัว จ้า เขียดน้อยเขาก็จะจับยากๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเขาน้อยๆ จับไม่เต็มไม้เต็มมือเลย เจออีกแล้วหนึ่งตัว จ้า หนึ่งตัว เจอแล้วจ้า ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ จ้ะ เจอเขียดขาค้ำจ้าเพื่อนๆ นี่จ้า ขาค้ำขาก็จะเหลืองๆนี่ค่ะเนาะ เจออีกแล้วจ้า มื้อนี้อากาศร้อน เขียดเพิ่นออกหลายเด้อจ้า อีกหนึ่งตัว ทางนี้อีกตัวหนึ่งจ้า นี่ จิ้งหรีดดำนะคะเนาะ โอ้ ไปแล้ว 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 โอ้ย บ่ได้ซ้ำ กระโดดไปแล้วจ้า หนึ่งตัวจ้า ไปเลยเพื่อนๆ บ่ทันอีกละ มื้อนี้คุบเขียดบ่ทันนะจ๊ะมื้อนี้ กระโดดไปหมดเลย หนึ่งตัวจ้า นั่งคอกมักอยู่เนี่ย พบกันในวันที่ 4 นะคะเพื่อนๆ มื้อนี้เนาะ 4 มีนาคมค่ะ มื้อนี้เขียดออกดีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศร้อนแฮงๆจ้ะตอนนี้ เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ เหมือนฝนจะตกเลย จังหวัดมุกดาหารนะคะเนาะ เหมือนฝนจะตกจ้า ขาค้ำค่ะ จ้ะ ขาเหลืองๆ เขียดโม่จ้าเพื่อนๆ เขียดโม่จ้า เห็นบ่จ้านี่ อึ๊บ จ้า เขียดขาคำค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่จ้า ขาคำ ขาคำ เอ้ย จ้า กะสิพาเพื่อนๆเมือแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ จ้า กะหมานอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ได้มีแต่เขียดน้อยแล้วจ้า เขียดน้อยอย่างเดียวแล้วค่ะเนาะ เขียดโม่ก็ได้บ่กี่โตเองจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกรซ channel นี้ด้วยจ้า ในการทำคลิปต่อไปนะคะเนาะ แม่น้องเกรซก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการรับชมนะคะเด้อ ทุกคอมเมนต์นะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะ นี่จ้า กะมาก้านมาตั้งแต่หัวแลงนะคะเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 ทุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็สองคนกับพ่อบ้านนะจ้า หานะ ของพ่อบ้านก็บางโตก็อาจสิบ่ได้ถ่ายทำนะคะเนาะ โตถ่ายโตบ่ได้ถ่ายนะจ้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องแม่น้องเกรซ channel นี้ด้วยจ้า ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่น้องเกรซขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้า